ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน OverTopup นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ ก็วันนี้จะมาแนะนำปืนสาย LMG นะครับ หรือปืนกลหนักนั่นเองนะครับ ที่ดีที่สุดในเกม Call of Duty Mobile ณขณะนี้นะครับ ในซีซั่นที่ 10 นะครับ ก็คือรวมปืนใหม่ MK9 ไปแล้วนั่นเองนะครับ ว่า หลังจากที่ MK9 มันเข้าเนี่ยmeta LMG มันเปลี่ยนไหม พวก LMG ทั้งหลายเนี่ยที่เราแบบคุ้นๆหน้าคุ้นตากันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า มีปืนใหม่เข้ามาเนี่ยอันไหนมัน drop ลง อันไหนมันดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีกระบอกไหนบ้าง วันนี้จะมาแนะนำหลักๆ 4 กระบอกนะครับ ก็บอกเลยว่าปืนใหม่ น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครหาร้านเติมเกมเนาะแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับ แล้วตอนนี้เขามีกระดานมาใหม่ด้วยนะ ก็จะเป็น M13 นะครับที่เขากลับมาเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นปืน M13 skin Morning Star นะครับที่กลับมานะครับใครสนใจมาจัดได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น skin นี่ เป็นกระดาน Dark Intention นะครับ มากับปืนจะเป็นกระดานของปืนตะปูแหละ Nail Gun นะครับปืน Nail Gun Dark Experiment นะครับเป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าสวยนะ skin มันสวยนะครับ มันดูแบบผมว่ามัน clean ตานะครับเนาะ มันไม่จู้จี้จุกจิกเกินไปนะครับ ถ้าเท่าที่ดูผมดูนะ ข้อดีของปืนนี้ก็คือ หน้าปืนมันทรงมันเรียวครับ เวลาถือมันไม่บังหน้าจอเหมือน Nail Gun เดิมๆเนาะ Nail Gun เดิมๆแม่งอันโคตรใหญ่นะครับ ถ้าใครแบบสุลต่านเงินเหลือก็จัดได้เลยนะครับ หาร้านเติม CP ร้าน OverTopup ลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดู LMG ที่ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสไม่ใช่กระแสมันเรียกว่า เขาเรียกอะไรอะปรสิตประจำ LMG แล้วกันนะครับ มันอยู่ยงมานานมากนะครับสำหรับ LMG กระบอกแรกนะครับ มีชื่อว่า holger26 นั่นเองนะครับเนาะ สำหรับ holger26 เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นปืนที่เป็นมะเร็งประจำ Call of Duty Mobile เลยก็ว่าได้นะครับหนึ่งเลยมัน โกงครับมันยิงได้ทุกระยะนั่นเองนะครับมันแรงนะครับยิงใส่ใครก็หน้าแหกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสโน snipe ถ้า snipe โดนมันเปิดนัดหนึ่งถ้าคุณแบบไม่ใส่ perk กันกระตุกมาก็คือ scope เหินขึ้นฟ้าแน่นอนนะครับถึงใส่มาแล้วโดนย้ำนัด 2-3 นัดนะครับก็เหินเหมือนกันนะครับน่าจะกันได้แค่นัดแรก 2 นัดแรกเท่านั้นแหละ perk กันกระตุกนะครับถ้าเจอ Holger นะย้ำถ้าเจอ Holger ปืนอื่นผมไม่รู้นะครับถ้าที่ผมเคยเล่น snipe แล้วเจอ Holger แบบโดนนัดแรกถ้าไม่ใส่ perk กันกระตุกก็คือ แบบยกหน้าเลยอะประมาณนั้นนะครับก็มันเป็นปืนที่เป็นสายแคมป์เนี่ยคือทุกคนต้องมีติด loadout นะครับต้องมีติดแบบว่า แบบมือใหม่สมัคร ID มาเนี่ยถ้าอัพเลเวลปืนอัพเอาบัตรอัพปืนไม่อัพปืนไหนผมแนะนำถ้าอยากเล่นง่ายๆนะครับ holger นะครับปืนแม่งโคตรโคตรดีอะนะครับ หนึ่งเลยนะครับเจ้าปืน holger เนี่ยมีกระสุนที่เยอะนะครับ damage ที่แรงอัตราการลั่นที่ค่อนข้างที่จะสูง กว่า AR บางกระบอกอีกนะครับเผลอๆสูงพอๆกับ Meta AR เลยนะครับ มันเป็นปืนทรง LMG นะครับถึงมันจะแรงจนน่าเกลียดนะครับเล่นได้จนแบบเล่นได้ทุกตาสำหรับการกด rank นะครับเจอทุกตาเจอทุก rank เจอทุกระดับแน่นอนนะครับก็บอกเลยว่า ข้อจำกัดของมันยังเป็น LMG อยู่นะครับจะให้โยกยิงความคล่องตัวแบบโยกซ้ายไปยิงสไลด์ยิงฟื้ฟ้าเหมือน SMG หรือ AR ก็มันก็คงจะไม่ได้นะครับเน้นแบบเปิด scope ค้างๆแล้วก็ล็อกจุดอะไรไปดีกว่านะครับเนาะหรือว่าใครที่แบบชอบเปิด scope ค้างไว้เลยนะครับแล้วก็เน้นหาจุด position ดีๆให้เราเล่นนะประมาณนั้นก็เหมาะนะครับสำหรับ LMG เหมาะสำหรับคุณแน่นอนนะครับสำหรับ holger 26 เนาะของแต่งที่ใช้ตามนี้ครับแล้วก็มีของแต่งชิ้นหนึ่งที่ถ้าเป็นสาย LMG ผมแต่งปืนไหนของ LMG ผมจะใส่ทุกกระบอกก็คือ Perk Disable นะครับ perk นี้เวลายิงเวลามันเป็นข้อได้เปรียบของ LMG ก็คือเวลาใส่ perk ตัวนี้ให้ตระกูล LMG นะครับ Sniper หรือMarksman Rifle ก็คือปืน snipe เคาะ snipe bolt action นะครับ snipe ยิง 1 นัดสับ 1 นัดนั่นแหละเขาเรียก bolt action นะครับ ก็ แล้วก็ LMG นะครับถ้าใส่พวกนี้ก็ยิงโดนทุกส่วนไหนของร่างกาย ไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตามนะครับ จะติด slow หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นสายอื่นพวก AR SMG ไปใส่จะต้องยิงขาเท่านั้นถึงจะ slow นะครับก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมบอกเลยว่ามันควรจะใส่นะครับ มันเป็น perk ที่มันทำให้ LMG แม่ง เก่งแบบโคตรๆนะครับสำหรับ perk นี้ครับก็คือคุณยิงโดนนัด 2 นัดถึงคุณไม่ถึงคุณจบ kill มันไม่ได้ปิดมันไม่ได้นะครับเพื่อที่เห็นมันเดิน slow อืดๆอยู่ก็ยิงซ้ำตายอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ของแต่งที่ใช้ตามนี้นะครับ อันนี้จะเป็นใน skin Legendary นะครับ หรือ skin ที่มี scope ติดปืนมาแบบ ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม scope นะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องเพิ่ม scope จริงๆนะครับ เอาเลเซอร์ออกแล้วไปใส่เป็น scope ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบ perk disable แต่อยากได้ซูมไวเหมือนเดิมนะครับ เอา perk disable ออกไปใส่ scope ได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ ถ้าเอา perk disable ออกมันเป็นแบบ signature ของ LMG จริงๆนะครับ มันแบบ มี LMG กระบอกไหนมันต้องมี perk disable นะครับในการแต่งนะครับ ก็คือล็อกไว้เลย 1 ช่องนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนกระบอกต่อมาที่ผมจะให้นะเป็นปืนที่เล่นง่ายเหมือนกันนะครับ นิ่งลั่นไวนะครับ อารมณ์เหมือนคุณเล่น SMG ด้วย LMG ในตัวนะครับ ก็เป็นปืน bruen มันอ่านว่า bruen นั่นแหละนะผมอ่าน bruen แล้วกันbruen MK9 นะครับ MK9 แหละเรียก MK9 ก็พอละประมาณนั้นนะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่เข้ามาใหม่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือไม่กี่วันก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วน่าจะใช่นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เข้ามาในซีซั่นที่ 10 เลยนะครับ เป็นซีซั่นที่ครบรอบ 4 ปีของเกมเรานะครับเนาะ ปืนนี้จุดเด่นเลยครับ damage ค่อนข้างที่จะคงที่มากนะครับ ไม่ว่าจะยิงปลายเล็บนะครับนะจะยิงแบบว่าตรงท้องตรงไข่นะครับ ก็ damage เท่าเดิม ถ้าคุณเพิ่มระยะ damage ก็คือเม็ดละ 30 ทุกส่วนของร่างกายเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ยิงหัวก็แรงนะครับ บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ แล้วหนึ่งเลยสังเกตไหมครับ ระยะห่างการลั่นนะครับ หรืออัตราการลั่นของตัวกระสุนเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่า Holger นะครับ Holger ลั่น7 71นะครับ แต่ปืน MK9 ลั่น 75 นะครับ เป็นอะไรที่ดีเนาะ แล้วก็ข้อดีข้อเด่นของปืนมันเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ที่ของแต่งครับ ของแต่งของเจ้า ปืนตัวนี้มีของแต่งความไวการเพิ่มกระสุนนะครับ มีของแต่งเพิ่มความไวกระสุนนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ที่จะชนกับ meta SMG AR หรือปืน blah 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 อะไรใน meta กันทั้งหลายอ่ะถ้ากระบอกไหนแม่งมีของแต่งเพิ่มความไวกระสุนก็คือคุณสามารถที่จะแต่งมันให้ดีๆหน่อยแล้วเอามาเล่นได้เลยนะครับ ถึงบางกระบอกนั้นจะไม่ใช่ meta ก็เถอะนะครับ แต่บอกเลยว่า ปืน MK9 มีนะครับของแต่งที่เพิ่มความไวกระสุนแล้วเพิ่มเยอะแม่ง 30กว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มโคตรเยอะเลยเว้ยเพิ่มแล้วแม่งเห็นผลเลยนะครับใครชอบยิงลากยิงสแปมแบบเน้นยิงปุ๊บถึงตัวมับเลยอะไรเงี้ยนะก็แนะนำเลยสำหรับกระบอกนี้นะครับหนึ่งเลยลั่นไวนะครับให้ทรงถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกคุณเล่นปืนนี้ คุณไม่ต้องคิดว่าคุณเล่น LMG เลยครับคิดว่าคุณเล่น SMG นะครับบอกเลยว่า 1 ซูมไวเคลื่อนที่ไวคล่องตัวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ระยะ damage เนี่ยถ้าแต่งตามเซตผมนะครับก็จะได้ระยะ damage ที่ค่อนข้างที่จะเป็น LMG อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าใส่ลำกล้องตัวใหญ่สุดเลยทำไมผมแนะนำให้ใส่ลำกล้องตัวใหญ่สุด เพราะว่าเลื่อนลงมาข้างล่างตัวนี้ครับเห็นไหมครับความไวกระสุน 33%แต่ถ้าเป็นลำกล้องตัวเล็กนะครับที่เพิ่มระยะ damage นะครับก็จะเพิ่มแค่ 25%นะครับ ก็คือไหนๆเราเพิ่มความไวกระสุนแล้วความไวกระสุนมันสำคัญจริงๆนะครับสำหรับปืนแต่ละกระบอกเนาะก็เพิ่มแม่งให้มันสุดไปเลยนะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ถ้าใครมี skin Legendary นะครับหรือในอนาคตมันอัพ skin ปืนของเจ้าปืนเนี่ยเป็น Legendary หรือ skin แดงขึ้นมานะครับก็ ที่แบบเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ scope เพิ่มเติมแล้วนะครับถอดออกนะครับไปใส่เป็นเลเซอร์ก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มเติมเป็นเก็บเสียงก็ได้ให้ปืนแบบเงียบๆเสียงแบบฟินๆนะครับแต่ถ้าใครแบบยังไม่มี skin หรือว่าไม่ได้เติมไม่ได้ใส่เติม ถ้าไม่มี skin อะไรที่ scope ติดปืนสวยๆที่มันแจกมาหรือทำ quest มาเนาะก็ใช้เส้นนี้ก็ได้นะครับแต่ข้อเสียเลยคือจะไม่มีเก็บเสียงนะครับเสียงมันก็อาจจะลั่นๆหน่อยแต่เอาจริงยิงก็โอเคนะไม่ได้ลั่นแบบ Holger ไม่เก็บเสียงแบบตัดๆๆอะไรขนาดนั้นจนรำคาญนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ MK9 นั่นเองนะครับเนาะ กระบอกที่3นะครับกระบอกต่อมาจะแนะนำเป็น ul736 นะครับ ul736 เนี่ยทำไมผมถึง แนะนำนะครับแล้วทำไมไม่ค่อยเล่นมันลงเลยหนึ่งเลยนะครับผมไม่ค่อยชอบทรงปืนมันเว้ยสองกระสุนน่ะคือของแต่ง LMG ส่วนมากเดิมๆเขาจะ100 นัด standard พื้นฐานใช่ไหมครับแต่ปืนหานี่นะครับมันให้มา 30 นัดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดใช่ครับปืนหานี่นะครับเป็น LMG ที่ให้กระสุน เดิมๆเลย 30 นัด ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ โคตรอ้องนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหลายนะครับ เพราะว่าของแต่งเพิ่ม magazine มันข้อเสียค่อนข้างไม่ได้เยอะนะครับ ก็ ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็หลักๆเลยของแต่งที่ให้ล็อกนะครับสำหรับกระบอกนี้ที่ให้แบบแนะนำว่าต้องแต่งเลยมี 2 ช่องนะครับ ก็คือ เจ้า magazine ที่เพิ่มเยอะสุดนะครับ แล้วก็เป็น perk disable เนาะก็คือ LMG แนะนำให้ใส่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ หนึ่งเลยทำไมผมไม่ใส่ของที่เพิ่มแบบเพิ่มความคล่องตัวจนจี๊ดไปเลย หรือว่าเพิ่มระยะ damage ให้มันสุดไปเลย คุณสังเกตระยะ damage เดิมๆไหมครับ อันนี้คือระยะ damage เดิมๆนะเว้ย มันเพิ่มประมาณ 70 ครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้ย มันเยอะกว่า Holger เยอะกว่าไอ้ปืนเมื่อกี้อีกนะครับ เยอะกว่า MK9 เยอะกว่าอะไรพวกนั้นอีกนะแทบจะเยอะๆสุดแล้วนะครับ ก็คือบอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องกังวลกับระยะ damage นะครับ ผมก็เลยมาใส่เอาความคล่องตัวเนาะ เวลาแบบว่าเราแบบบางจังหวะเราไม่ได้สับมีดหรือสับของอะไรเพื่อวิ่งให้ไวขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตัวปืนวิ่งต่อหรือสไลด์อะไรเงี้ยมันจะได้คล่องตัวขึ้นเนาะ เพราะว่าได้ซูมไวด้วยได้ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ระดับขณะเล็งนิดหน่อยนะครับสำหรับลำกล้องตัวนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มเติมเก็บเสียงไปนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มี skin ที่ scope ติดปืนมันมองง่ายแบบของผมนะครับ ก็ ถอดเจ้าตัวปากกระบอกไปใส่ scope ก็ได้นะครับ แต่ก็ข้อเสียนั่นแหละครับจะไม่มีเก็บเสียงนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเลเซอร์ก็เอาเลเซอร์ออกไปใส่เป็น scope แทนได้นั่นเองนะครับ เนาะประมาณนี้เลย อันนี้จะไม่ได้คล่องตัวนะครับ ระยะการลั่นนะครับ อัตราการลั่นตัวกระสุนเนี่ยไม่ได้ไวเท่า Holger ไม่ได้ไวเท่า MK9 เมื่อกี้นะครับ จะลั่นช้ากว่ามาก แต่ทดแทนด้วยคำว่าแรงครับผม แต่งง่ายแรงนะครับ ไม่ต้องไป อืดอาดกับของแต่งที่แม่งยัดให้ระยะ damage อย่างเดียวเพื่อให้ยิงไกลแรงๆ ไม่ต้องครับ ระยะเดิมๆมา 70เนี่ยแม่งเหลือจนเหลือไม่รู้จะเหลือยังไงแล้วนะครับ ก็คือซัดกับ snipe ชิวๆเลยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ ul736 นะครับกระบอกสุดท้ายที่จะแนะนำกันกระบอกนี้นะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกหยิบได้นะครับ ถ้าไม่ชอบแบบเฮ้ยผมอยากเล่น LMG แบบ feel อยากเป็นแลมโบ้อะไรเงี้ยดูหนังมาอะไรเพิ่งดูหนังมาอะไรเงี้ยหรือใครแบบชื่นชอบพวกแลมโบ้อะไรเงี้ยเนาะก็ได้นะ chopper แม่ง feel ให้จัดเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนสายสแปมครับ มันจะเลือกได้เล่นอยู่ 2 สายก็คือ คุณจะเล่นเป็นสายยิงใกล้ หรือเป็นสายยิงไกลแรงๆ หรือเป็นสายยิงใกล้ที่อาจจะแรงแค่ใกล้นะครับ แต่ระยะไกลจริงๆที่ LMG กระบอกอื่นเขาทำได้ก็อาจจะแรงสู้เขาไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็น chopper นะครับปืนดีปืนเดียวปืนเดิมนะครับ ก็คือคิดอะไรไม่ออกจับได้นะครับ อารมณ์เหมือน Holger นั่นแหละนะครับเนาะ สำหรับปืนเจ้ากระบอกนี้มันมีของแต่งพิเศษที่เป็นใต้ลำกล้องครับ จะเป็นheavy handle นะครับ เป็นด้ามจับไอ้ข้างหลังตัวปืนเนี่ยตรงตูดมันเห็นไหมครับ ประมาณนั้นเนาะ มันจะทำให้ จะยิงแบบไม่เล็งนะครับ จะเล็งจะซูมยิงไม่ได้ ถามว่ามันใส่เนี่ยมันซูมได้ไหมซูมได้ครับ มันจะซูมเหมือนเพิ่มไปนิดนึงนิดนึงนะครับให้โฟกัสดีขึ้นนิดนึง แต่ไม่ใช่ซูมเข้า scope ติดปืน ซูมเข้า scope เหมือนกระบอกอื่นนะครับ จะกลายเป็นถ้าคุณใส่นี้ปุ๊บคุณแต่งของแต่งที่เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะไม่มีผลนะครับ คุณต้องใส่ของแต่งที่เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเท่านั้น ถึงจะเพิ่มประสิทธิภาพให้การยิงของมันแม่นยำขึ้นนะครับสำหรับLMG Chopper ตัวนี้นะครับ Perk ที่ให้ใส่ครับก็คือถ้าคุณเน้นสแปมจุดยิงดักอะไรยิงแบบยิงทะลุนะครับชอบยิงทะลุแล้วได้ kill อะไรเงี้ยชอบประมาณนั้นก็ แนะนำว่าเอา Disable ออกแล้วไปใส่ FMJ ดีกว่านะครับมันจะได้เจาะแรงขึ้นเพราะปืนนี้แม่งเจาะแรงนะครับทำมันเล่นไปนะครับแต่ถ้าเอาไว้ยิงคนยิงแบบโอ้โหสแปมจุดกินเกียนเลยใครเดินโดนมาคือตายแน่นอนนะครับก็ Disable เหมือนเดิมครับคิดอะไรไม่ออกนะครับ LMG ใส่ Disable เลย ช่องแรกนะครับ แล้วก็ลำกล้องนะครับ พวกนี้จะเป็นของแต่งที่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับ chopper นะครับเพราะว่ามันเป็นของแต่งที่คุ้มสุดนะครับสำหรับลำกล้องตัวนี้เลเซอร์ก็เป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับอันนี้นะครับ ด้ามจับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันต้องใส่อยู่แล้วไม่งั้นถ้าไม่ใส่มันจะเปลี่ยนรูปแบบการยิงไม่ได้นะครับแต่หลักๆที่มัน peak ๆเลยก็คือลำกล้องครับผม ถ้าคุณเล่นสายยิงไกลเน้นแรงๆนะครับแต่แลกมาด้วยความคล่องตัวอาจจะต่ำนิดนึงก็ใช้เป็นลำกล้อง Chopper Heavy ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณเน้นยิงใกล้นะครับเน้นเล่นในจุดเล่นแบบไม่ได้ไกลมากเน้นยิงแรงใกล้ๆกลางได้นิดหน่อยนะครับ ก็คือเอาเป็นตัวนี้ก็ได้แต่จะได้ความคล่องตัวเพิ่มมานะครับนะแล้วก็ระยะ damage อาจจะสั้นลงนะครับแต่พวกอะไรโดยรวมก็ไม่ได้ต่างกันมากต่างแค่ อัน Chopper Heavy เนี่ยจะยิงไกลแรงนะครับแต่ความคล่องตัวต่ำนิดนึง ส่วน Chopper Infantry นะครับจะความคล่องตัวสูงกว่านะครับแต่ยิงไกลอาจจะไม่แรงนะครับก็เลือกเอาตามสถานการณ์นะครับความชอบเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ LMG ในปัจจุบันที่ผมมาแนะนำนะครับเป็น LMG ที่ค่อนข้างที่จะ top tier มากๆแล้วนะครับก็คือ ใครหา LMG เล่นเนาะแนะนำเลยนะครับสำหรับ LMG 4 กระบอกที่พูดไปนะครับเป็น LMG แบบว่าค่อนข้างที่จะโกงมากๆในเกม Call of Duty Mobile นะครับประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าแบบว่าอยากแชร์คลิปนี้เป็นประโยชน์ให้คนอื่นก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับใครร้านเติมเกมลิงก์ด้านล่างนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ